สวัสดีค่ะทุกคนครูวันเองอะนะคะ เนื่องจากว่าครูอะได้รับคำถามไม่เรียกว่าคำถามเรียกว่าเล่าสู่กันฟังแล้วกันจากลูกศิษย์ของครู ซึ่งเป็นลูกศิษย์ในคลาส เอส ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เล่าเรื่องผีมิติใหม่สร้างรายได้เนี่ยนะ คืออย่างนี้ครูเล่าให้ฟัง เขาอะบอกครูว่า เวลาสร้างพล็อตอะนะคะ คือครูในในคลาสครูก็สอนวิธีสร้างพล็อตอยู่แล้วแหละ ทีนี้เขาก็เล่าให้ครูฟังว่ามันมีลักษณะของการสร้างพล็อตอีกแบบหนึ่งก็คือการตั้งคำถาม ยิงคำถามไปเรื่อยจะเอ่อเหมือนกับคุณเคยได้ยินสูตรนี้แน่ๆ สูตร what if เคยได้ยินไหมครูก็เคยได้ยินแล้วครูก็ศึกษาเอ่อวิธีที่เรียกว่าสูตร what if เนี่ยเหมือนกันนะ คือยิงคำถามไปเรื่อย what if what if what if จะเกิดคำว่า what if อ่ะเอ่อมันแปลเป็นไทยว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าใช่ปะ แต่จริงๆแล้วในการที่เราถามตัวเองแบบเออแล้วถ้า เหมือนกับเราให้ทางเลือกพอมีสถานการณ์เกิดขึ้น เราให้ทางเลือกกับนิยายของเราท่าที่หนึ่งท่าที่สองท่าที่สามอย่างเงี้ยนึกออกไหมเออสมมุติว่าเราจะเขียนนิยายสักเรื่องหนึ่งเราอาจจะต้องอ่ะขั้นแรกก่อนเราจะเขียนแนวไหนอ่ะเราคงต้องถามเลยจะเขียนแนวไหนฉันจะเขียนผีฉันจะเขียนรักเนี่ยฉันต้องตั้งก่อนนะจะเขียนเรื่องอะไรดีโดยมากคนเราตั้งโดยอัตโนมัติอยู่แล้วใช่ปะ อ่ะสมมติคุณตั้งใจแล้วเออเดี๋ยวจะเขียนรักโรแมนติกพาฝันพาฝันก็เป็นไงล่ะธรรมเนียมของพาฝันพระเอกรวยหรือไม่ก็เป็นเจ้าชายใช่ไหมล่ะอ่ะเอาคุณเลือกเอาพระเอกรวย อ่ะพระเอกรวยทีนี้พระเอกกับนางเอกคืออ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้า what if ละถูกปะ what if ละ มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่า มุกมุกคลิเช่ของนิยายพาฝันเลย ผู้หญิง เอาไป อะไรนะพ่อเอาผู้หญิงไปขัดดอก ขายให้พระเอกต้องแต่งงานจำเป็นอย่างเงี้ย คุณก็จะได้แบบว่ามามาหนึ่งหนึ่ง step ในการก้าวเดินละอ่ะคุณให้ทางเลือกมาดิมันจะเกิดอะไรขึ้นได้มั่ง ผู้หญิงคนนี้พ่อมาขัดดอกกับพระเอกซึ่งรวยมาก และหล่อมากพาฝันพระเอกต้องหล่อนะคะไม่หล่อไม่ได้ไข่ไม่ออกค่ะ <laughs> นึกออกไหมถ้าแนวอื่นนะเอ่อระทึกขวัญสยองขวัญพระเอกห้าสิบแล้วเป็นลุงอ่ะได้แต่ถ้าเกิดว่าพาฝันเนี่ยไม่ได้ต่อให้ห้าสิบก็ต้องห้าสิบหล่อนะจ๊ะต้องหล่อและรวยมากคุณได้คอนเซปต์และมีอีผู้หญิงคนนึงเนี่ยนะที่พ่อมันเอามาขัดดอกกับพระเอกที่หล่อและรวยมากเนี่ยนะ นะคะ จะแล้วคุณก็ถามตัวเองต่อเหมือนกับเป็นการยิงคำถามให้ตัวเองเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นล่ะ แล้วถ้า พระเอกไม่ได้รักผู้หญิง พระเอกไม่ได้รักผู้หญิงแล้วพระเอกมันรักอะไรวะ เออพระเอกไม่ได้รักผู้หญิงแล้วพระเอกรักใครวะเนี่ยคือคำถามถูกปะมันคือการยิงคำถามใส่ตัวเองแล้วใช่ปะ อ๋อพระเอกชอบผู้ชาย อ้าวเอาละสิพระเอกชอบผู้ชายแสดงว่าต้องมีนายเอกถูกไหมต้องมีนายเอกเอามีนายเอกแล้วทำไงต่อวะเนี่ยจะเอานายเอกมาจากไหน ลองลองเขียนทางเลือกให้มันดิอ๋อนายเอกอะเป็นเพื่อนพระเอกอยู่แล้วพระเอกชอบเพื่อน อ๋อนายเอกอะเป็นน้องอีผู้หญิงคนที่มาถูกขัดดอกนี่แหละ เออนึกไหมเป็นน้องแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องตบกันแย่งผู้ชายอะทางเลือกที่สองทางเลือกที่สามเป็นผู้ชายเอ่อ อะไรนะเป็นลูกน้องที่เป็นบอดี้การ์ดเอ้าบอดี้การ์ดทางเลือกที่สามเหมือนคุณใส่ what if what if หมายความว่าแล้วถ้าเฮ้ยแล้วถ้าอีผู้ชายที่พระเอกชอบเนี่ยเป็นเป็นเพื่อนเป็นคนอื่นเลยอีผู้หญิงก็เป็นอุปสรรคไปสำหรับ choice นี้ใช่ไหมคะแล้วอะไรอีกล่ะเออหรือว่าจะเอาให้ผู้ชายคนนี้เป็นน้องของผู้หญิงที่มาขัดดอกโอ้นี่พี่สาวเป็นอุปสรรคตัวเอถูกป่ะอ่ะนี่ choice ที่สอง choice ที่สาม choice ที่สามคือเป็นบอดี้การ์ดถูกไหมถ้าเป็นบอดี้การ์ดเนี่ยแล้วเอามาทำอะไรคุณก็ถามได้เลยเอามาทำอะไรเอาบอดี้การ์ดไปคุ้มครองพระเอก อ่ะถ้าคุณเลือก choice คุณต้องเลือกก่อนอ่ะคุณมีสามทางเลือกคุณเลือกมาสักอันดิอ่ะคุณเลือกมาอันนึง อ๋อหนูเลือกเออเป็นบอดี้การ์ดค่ะอ่ะคุณเลือกได้บอดี้การ์ดละ บอดี้การ์ดเอามันมาทำอะไรเนี่ยบอดี้การ์ด เออ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเหมือนกับตั้งคำถามให้เราเออเฮ้ยแล้วให้มันดูแลพระเอกดีไหม เฮ้ยแล้วถ้าเกิดว่าเอามันไปดูแลอีผู้หญิงที่มาขัดดอกล่ะมันจะได้เป็นหนามตำใจเจ็บทุกวันเออเอาไหมล่ะดีไหมล่ะเออ คุณก็มีสอง choice แล้วเฮ้ยเฮ้ยมันจะเป็นยังไงวะการจะเป็นยังไงวะก็คือ what if อะนะ มันจะเป็นยังไงวะถ้าเกิดว่าอีเนี่ยเป็นเอ่ออะไรนะ เป็นคนดูแลพระเอกถ้าอีนี่เป็นคนดูแลพระเอกแล้วอีผู้หญิงมาทำอะไร ใช่ปะคุณต้องถามต่อกับ choice ที่สองคือเอาไอเนี่ย ไปเป็นบอดี้การ์ดของอีผู้หญิงที่มาขัดดอกเออเอา choice นี้แล้วกันตื่นเต้นดีเงี้ยคุณก็จะได้ step ถัดไปละ เฮ้ยพระเอกสั่งลูกน้องให้ไปดูแลพระเอกเนี่ยสั่งนายเอกให้ไปดูแลอีผู้หญิงที่มาขัดดอก แล้วไอ้ยังไงแล้วไอ้ไอ้นายเอกเนี่ยก็คือแอบรักพระเอกอยู่แล้วเปล่า อะ what if ใหม่ไงเฮ้ยแล้วจะเป็นไงต่อวะเนี่ยไอ้นางเอกไอ้นายเอกแอบรักอยู่แล้วเปล่าหรือว่าพระเอกแอบรักนายเอก พอคุณแยกแยก choice ออกมาได้สอง choice คุณเลือกหนึ่ง เลือกมาหนึ่งทาง คุณจะเอาทางไหน เออเอาทางนี้แล้วกันค่ะ สมมุติเอาทางนี้แล้วกันค่ะ เอ่อนายเอกแอบชอบพระเอกอยู่แล้ว แต่ว่าไม่กล้าปริปากพูด นายเอกเนี่ย พระเอกเนี่ยก็เลยสั่งให้มันอะไปดูแลอีผู้หญิงที่มาขัดดอก เพื่ออะไร เพื่อที่จะมันจะได้หึง <laughs> จะได้หึงจะได้ยอมรับสักทีว่ารักฉันอะไรอย่างเงี้ย เออ ดีไหมล่ะ ดีไหมล่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกวิธี what if คือวิธีตั้งตั้งคำถามใส่ตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้ choice มีเหตุการณ์เกิดขึ้น คุณสร้างคำถามแล้วคุณตั้งคำตอบมา สามสี่ อัน สมมุติ สามสี่ อันนะ ตั้งคำตอบมานะ แล้วคุณเลือกหนึ่งอันเป็นทางเลือกเป็น choice คุณคุณให้ตัวเองสี่ choice แล้วใช่ไหม คุณเลือกหนึ่งอัน พอคุณเลือกหนึ่งอันแล้ว อันนี้เป็นเป็นสถานการณ์แล้ว พอเป็นสถานการณ์คุณยิงคำถามเข้าไปอีก แล้วคุณให้คำตอบมัน สามสี่ ทางแล้วเลือกหนึ่ง แบบเนี้ยนึกออกไหมทำไปเรื่อยๆจนจบเรื่อง ทีนี้มันก็ต้องมีใครสักคนฉุกใจคิดอยู่แล้วครูคะ ถ้าเกิดว่าตั้งคำถามแล้วก็เอ่อตอบแล้วก็เลือกหนึ่ง choice ไปเรื่อยๆเนี่ยนะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนถึงทางแยกสามแยกฉันเลือกหนึ่งทางถึงสี่แยกฉันเลือกหนึ่งทางไปเรื่อยๆ แล้วมันจะพาฉันเนี่ย ไปสู่จุดหมายที่ใช่ได้เหรอคะครู เหมือนกับว่าอ่ะคุณขับรถคุณอยู่กรุงเทพใช่ไหมคุณขับรถออกมาจากบ้านเนี่ยนะคุณเจอสี่แยกคุณเลือกมั่วมันอันนึง แล้วก็ขับขับขับไปนะคุณเจอสามแยกคุณเลือกมั่วอีกอันนึง อ้าวครูคะแล้วหนูจะไปรู้เหรอว่าจุดหมายปลายทางสุดท้ายมันจะพาหนูว่าไปไปที่ไหน นิยายมันจะจบยังไงเนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยครูบอกเลยว่าวิธีง่ายๆคือคุณต้องปักหมุดไว้ก่อนว่าคุณจะจบที่ไหนนะ เออเหมือนกับ เหมือนกับคุณอยู่กรุงเทพใช่ไหมคุณออกจากบ้านปุ๊บเนี่ยคุณปักหมุดไว้เลยคุณจะไปประจวบคีรีขันธ์ใช่ปะพอคุณเจอเนี่ยอ่ะสี่แยก ไปไหนอะไปชลบุรีอันนึงไปเชียงใหม่อันนึงไปเอ่ออะไรนะศรีสะเกษอันนึงไปเชียงรายอีกอันนึงเนี่ย คุณคงไม่เลือกเชียงใหม่เชียงรายศรีสะเกษใช่ปะล่ะคุณต้องเลือกให้มันลงใต้ไว้ก่อนเอาชลบุรีไว้ก่อน ถูกปะคุณต้องเลือกอย่างนี้ถูกไหมดังนั้นเนี่ยวิธีการเนี้ยอะพอคุณเลือกชลบุรีคุณก็ไปชลบุรีพอไปชลบุรีอีกแล้วอะคุณเจอสองแยกแยกหนึ่งไปเชียงใหม่อีกอีกแยกหนึ่งไปชุมพรคุณก็ต้องเลือกไปชุมพรถูกปะใช่ปะล่ะอ่ะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ดังนั้นนะคะครูให้เทคนิคไว้เทคนิคหนึ่งเลยก็คือว่า คุณทำแบบนี้นะ เอ่อวิธีที่คุณจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า what if ในการสร้างพล็อตเนี่ยนะ ให้พอคุณสร้างพล็อตไว้อะนะ ในระดับหนึ่ง สมมติว่าคุณปั้นอะไรไว้ไว้ส่วนหัวสักสักเอ่อประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องช่วงแรกเงี้ยนะ คุณไปคิดตอนจบเลย อ่ะคุณคิดตอนจบเลยนะตอนจบเนี่ยเอ่อคุณอยากให้มันจบยังไงคุณถามตัวเองก่อน คุณถามตัวเองคุณอยากให้มันจบไงอ๋ออยากจบก็คือให้พระเอกเนี่ยรักกับนายเอกค่ะโอเค พอนี่คือจุดที่มันจบแล้วถูกปะคุณคิดแม่งหน่อยดิคุณมีใครบ้างในตัวละครคุณตอนนี้คุณมีผู้หญิง ที่ถูกเอามาขัดดอกถูกไหมแล้วคุณมีนายเอกที่ไปดูแลผู้หญิงคนนั้นเพราะว่าต้องมาเป็นอะไรบอดี้การ์ดถูกไหมแล้วคุณก็มีพระเอก อ่ะ คุณจะทำคุณได้แล้วว่าคุณจะให้พระเอกกับนายเอกรักกันถูกปะ แล้วนางผู้หญิงเนี่ยจะให้มันลงเอยไงให้มันจบไงคุณคิดที่ให้มันจบไง ไอ้ผู้หญิงนี้จะให้จบยังไง เอ่อจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าอีนี่ตาย อ่ะอีนี่ตายคุณปักหมุดให้ทางเลือกตัวเองทางที่หนึ่ง ทางเลือกทางที่สอง ให้มันรักกับคนอื่น อ่ะ ตายกับให้มันรักกับคนอื่นเออให้มันรักกับคนอื่นดีกว่าสมมติคุณเลือกให้มันรักกับคนอื่นคุณต้องถามตัวเองต่อละ อีคนอื่นนี่ใคร ให้คำตอบมาดิให้ทางเลือกว่าอีคนอื่นเนี่ยใครอ๋อใครก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้นี่ยากเลยนะเขาไม่รู้สร้างไงเลยนะ พี่ชายพระเอกแหละไม่ใช่ใครเดี๋ยวมันรักพี่ชายของพระเอกแล้วมันก็ได้แต่งงานสมใจแล้วก็เลยได้ปลดหนี้ happy ending อ่ะคุณเลือก ว่า เป็นพี่ชายพระเอก ผู้หญิงคนนี้ได้กับพี่ชายพระเอก อย่างเงี้ยคุณก็จะรู้แหละว่าคุณจะจบแบบนี้พอคุณจะจบแบบนี้เวลาต้นเรื่องอะพอคุณสร้างทางเลือกสามทางคุณหาทางที่จะพามาให้มันจบแบบนี้ให้ได้ อะอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วก็ค่อยๆสร้างมาสร้างมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ บางคนนะเขาเอ่ออาจจะชอบสร้างตอนจบก่อนใช่ปะแล้วค่อยๆแบบ reverse อะย้อนหลังไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปถึงต้นแต่ครูก็มองว่าอย่างเงี้ยมันก็ยากสร้างต้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปถึงจบฉันจะไปรู้เหรอว่ามันจะจบยังไงถูกปะมันเหมือนคุณควบคุมอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะ ดังนั้นเนี่ยดีที่สุดคือเริ่มต้นไว้หน่อยนึง แล้วมาสร้างตอนจบปักหมุดไว้เป็นจุดหมายใช่ไหมคะแล้วค่อยๆสร้างแล้วแต่นะแล้วแต่ใครถนัดใครถนัดสร้างจากจุดจบไปหาจุดเริ่มก็ได้ใครถนัดสร้างจุดเริ่มไปหาจุดจบก็ได้แต่คุณต้องมีหัวท้ายไว้ก่อนล็อกมันไว้ก่อนมันจะได้แบบไม่ลืมไม่งงไม่ไม่ไม่อะไรนะสเปะสปะนะคะแล้วก็จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งคือพล็อตหลักพล็อตรองอย่าเอาพล็อตรองมาเด่นกว่าพล็อตหลักคุณดูได้นะครูจะเขียนเอาไว้ถ้าเป็นใน YouTube เนี่ยครูจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในการ์ดนะคะถ้าเกิดว่าเป็นทาง Facebook ครูจะใส่ลิงก์เอาไว้ใน ตรงที่เป็นบรรยายอ่ะนะแล้วคุณลองเข้าไปกดดูนะคะทำไมครูถึงต้องมาพูดเรื่องพล็อตหลักพล็อตรองอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอะไรรู้ป่ะที่ครูพูดถึงเนี่ยก็เพราะว่ามันมีปัญหาอยู่ก็คือว่าพวกเราหลายคนน่ะคือมองเส้นเรื่องหลักไม่ออกที่ครูบอกเอ่อให้ใช้วิธีเอ่อ what if ที่บอกให้ตัวเลือกแล้วเดินไปเรื่อยๆอ่ะอันนี้คือพล็อตหลักคุณจะต้องทำพล็อตหลักอ่ะให้มันเสร็จซะก่อนนะคะทำพล็อตหลักให้เสร็จซะก่อนอย่าเพิ่งไปงอกพล็อตรองเอ่อพล็อตรองเนี่ยคุณเอ่อเอาไว้อ่ะคร่าวๆเป็นส่วนประกอบของพล็อตหลักอ่ะได้แต่ว่า มันเป็นปัญหานะของนักเขียนแม้แต่ลูกศิษย์ในคลาสครูเมื่อกี้นะก่อนมาอัดคลิปนี่แหละครูก็เพิ่งตรวจไปก็เจอคนที่เอ่อเอาพล็อตรองมาเด่นกว่าพล็อตหลักเพราะอะไรเพราะมันฟินเพราะมันสนุกไงใช่ปะล่ะเราก็เขียนฉันสนุกคราวนี้ก็มันเลยใช่ปะล่ะใช่ไหมล่ะแต่คุณก็ต้องตั้งจิตว่าเวลาคุณสร้างเรื่องไม่ว่าอะไรก็ตามนะคุณเอาพล็อตหลักให้จบคุณเอาเส้นเรื่องหลักให้จบคุณมองให้เห็นตลอดทั้งเส้นเรื่องหลักซะก่อนอย่าเพิ่งไปบ้ากับพล็อตรองแม้พล็อตรองจะน่าจิกหมอนก็ <laughs> มันก็ไม่ใช่พล็อตหลักไงถูกป่ะมันก็ไม่ใช่พล็อตหลักเมื่อไหร่คุณเอาพล็อตรองมาเด่นทับพล็อตหลักเมื่อนั้นนะเขาเรียกว่าพล็อตมันพังนะเอ่อพล็อตพังไม่ใช่ดังไม่ได้พล็อตพังก็ดังได้ถ้ามันกรีดถ้ามันฟินจริงๆอ่ะแล้วคนดูเยอะคนอ่านเยอะอ่ะถ้าคนวิวอ่ะวิวคนยอดวิวก็คือยอดอ่านใช่ปะคนอ่านเยอะอ่ะ น่ะเออคุณดังอย่างเงี้ยไปได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณหวังคือคุณคิดว่าเส้นทางของคุณคุณจะส่งสำนักพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยนะ คุณต้องดูเรื่องพล็อตให้ดีถ้าเกิดพล็อตสับสนพล็อตพังแล้วเราไม่มีชื่อเสียงเราไม่ได้ดังมาก่อนแล้วเรื่องมันไม่ได้โด่งดังอย่างเงี้ยในในโลกออนไลน์มาก่อนเงี้ยโอกาสที่จะได้รับการตีพิมพ์มันก็ยากครูว่าประมาณเนี้ยนะในเรื่องของเอ่อเทคนิคการเขียน What if ครูคิดว่าพวกเราฟังครูก็น่าจะแบบว่าอ๋อเข้าใจทำได้แล้วนะถ้าเกิดว่าใครถนัดการตั้งแล้วท่าแล้วท่าให้ให้ช้อยแล้วก็ไปต่ออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะถ้าคุณชอบคุณก็ลงมือทำได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครนะรู้สึกว่าโอ้โหแบบว่าเขียนพล็อตคนเดียวมันเหงาใจค่ะครูอยากให้ครูดูให้อยากให้คุณครูแบบว่าเอ่อเอ่อดูเรื่องพล็อตว่ามันเป็นยังไงเส้นเรื่องหลักมันอยู่ตรงไหนคะครูพล็อตรองเป็นยังไงคะครูให้ครูช่วยดูช่วยวิเคราะห์ให้เนี่ยนะครูมีคลาส เอ็น โอ วี ศูนย์ศูนย์สอง นะคะเป็นคลาสแก้ไขเฉพาะจุดการสร้างพล็อตนะคะถ้าใครสนใจนะติดต่อหน้าเพจเลยเพจชื่อเอ่อครูวัลภ์ปั้นนักเขียนพลังบวกแอนหนังสือเสียงถูกลิขสิทธิ์นะคะเอ่อ ครูจะทำอะไรบ้างใช่ป่ะครูจะสอนการเขียนพล็อตมีคลิปนะเกี่ยวกับการเขียนพล็อตแล้วก็มีการบ้านการสร้างพล็อตหนึ่งหน้าครูจะดูแล้วก็วิเคราะห์อย่างละเอียดเลยละเอียดถี่ยิบเลยนะ นะให้คุณเสร็จแล้วเนี่ยก็เขียนพล็อตสิบหน้าแล้วก็มาสับกันละเอียดอีกรอบนึงนะคะถ้าใครสนใจคลาสนี้เหมาะมากเลยก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะคะครูเล่าให้ฟังว่าลูกศิษย์ของครูคนนี้ที่มาเล่าให้ครูฟังเรื่องของการตั้งคำถามใส่ตัวเองไปเรื่อยๆนะนะอย่างนี้นะเเขาบอกครูว่าเขาอะมีประสบการณ์ตรงเรื่องอยู่ดีๆไปเขียนโดยไม่วางพล็อต เขียนโดยไม่กำหนดทิศทางอะไรเลยฉันแบบว่านั่งหน้าคอมได้ฉันก็พิมพ์แป๊ะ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 ไปเลยเนี่ยเขาบอกครูครับ สุดท้ายมันยุ่งยิ่งกว่ายุ่งอ่ะคือต้องกลับมาแก้ใหม่หมดเดี๋ยวกลับไปแก้ตรงนู้นตรงนี้ที่เราจุดปวดหัวนึกออกไหมแก้จนปวดหัว แล้วครูก็บอกว่านี่ไงที่ครูบอกว่าไม่ให้วางว่าให้วางพล็อตเสมอ หรืออย่างน้อยกำหนดทิศทางเสมอเราจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายเหมือนกับว่าการวางพล็อตเนี่ยนะการวางพล็อตเนี่ยนะ มันอาจจะต้องใช้เวลาเยอะในตอนวางพล็อตแต่ตอนเขียนนะมันสบายมันแป๊บแป๊บจบในขณะที่ถ้าเราไม่วางพล็อตเราเขียนไปเลยอ่ะอีตอนกลับมาแก้ปวดหัวปวดหัวจริงๆคือมึนเลยเล่นเอามึนเลยอ่ะเขาก็บอกว่าใช่ครับคือที่ครูพูดอะใช่จริงเพราะแต่ว่าเขาอะดื้อไงไม่เชื่อขอลองเองละกันอย่างเงี้ยครูก็เลยบอกว่าดีแล้วทำไมครูบอกดีแล้วดีแล้วเพราะว่าบางคนนะคะต้องเรียนรู้เองถึงจะประจักษ์เออเราถ้าเราเหมาะกับการเรียนรู้แบบประจักษ์อะเรียนเลยหมายถึงว่าทำแล้วพลาดแล้วเดี๋ยวรู้เองอย่างเงี้ยนะคะทำแล้วเกิดผลเดี๋ยวรู้เองว่าผลจากการกระทำของเรานั้นอะมันทำให้เกิดอะไรอันนี้ดีนะคะครูไม่ได้บอกว่าครูไม่เรียกว่าดื้อหรอกครูเรียกว่าเรียนรู้จากประสบการณ์แล้วจะได้ตระหนักเพราะว่าที่ครูสอนคุณน่ะครูก็ทำมาก่อน <laughs> นึกออกไหมเพราะฉันทำมาก่อนไงฉันถึงได้กล้าพูดไงเคยทำมาแล้วนิยายพล็อตพังอีลุงตุงนางทั้งเรื่องอะทำมาแล้วนะคะเขียนอยู่ดีๆนั่งอะอารมณ์คือเมื่อก่อนเนี้ยเขียนให้นิตยสารแล้วมันต้องส่งทุกปักทุกสิบห้าวันต้องมีเงินออกเอ้ยต้องมี <laughs> ใช่มีเงินออกเพราะว่าอะไรเพราะว่าฉันเขียนทุกสิบห้าวันเออทุกสิบห้าวันต้องมีงานออกเนอะป่ะแล้วในสภาพที่เราเป็นนักเรียนอะ พอถึงช่วงที่ใกล้สอบหนึ่งเดือนก่อนสอบอะครูจะปั่นเรื่องสั้นเก็บไว้เลยเพื่อที่ตอนสอบอะครูจะได้แบบว่าอ่ะส่งอ่ะส่งส่งอย่างเดียวฉันไม่ต้องเขียนอย่างเงี้ยเรื่องไหมเขียนเก็บไว้เลยแล้วตอนสอบเราจะได้มีเวลาที่จะทบทวนหนังสือแล้วได้ตั้งเป้าที่การสอบเพียงอย่างเดียวเนี่ยนะทีนี้มันก็จะมีอารมณ์นี้ คิดไม่ออกเขียนอะไรฉันจะเขียนอะไรดีวันนี้เดือนนี้อย่างเงี้ยฉันจะเขียนอะไรดีวันนี้ปักนี้แล้วครูไม่ได้เขียนที่เดียวนึกออกปะครูเขียนสี่ห้าที่สี่ห้าหัวนิตยสารยุคเฟื่องฟูอ่ะดังนั้นเนี่ย เอ่อครูก็เคยด้นด้นสดแบบสดจริงๆมาถึงอ่ะนั่งนั่งตอนนั้นยังไม่มีคอมด้วยนะตอนนั้นยังไม่มีคอมด้วยนะมาถึงอ่ะกระดาษแผ่นหนึ่งปากกาด้ามหนึ่งแล้วก็ลุยสดไปเลย เออแล้วไงแล้วเกิดอะไรขึ้นคุณรู้ไหมคุณเดาที่เกิดอะไรขึ้นกลับมาแก้หัวปั่นเลยแล้วมันไม่ใช่คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ถือว่าเป็นความสะดวกสบายอย่างที่สุดแล้วนะ เพราะว่ากลับมาแก้ก็แค่พิมพ์แป๊ะแป๊ะอะ คุณยังปวดหัวเลยแล้วสมัยเนี้ยนะปากกาด้ามหนึ่งกระดาษด้าเอ่อแผ่นหนึ่งเออหลายแผ่น <laughs> เป็นสมุดเลยอะสมุดเล่มหนึ่งเอ่อปากกาด้ามหนึ่งแล้วเขียนอะแล้วอีตอนกลับมาแก้คุณคิดสภาพขีดค่าแล้วค่าอีกแล้วเขียน บางอันต้องลอกใหม่เขียนใหม่แล้วขีดค่าแล้วขีดค่าอีกลอกใหม่เขียนใหม่ขีดค่าแล้วขีดค่าอีก เป็นอย่างเงี้ย เก็บตังค์อยู่แบบจำได้ว่าสองสามปีอะคือมหกตอนปลายปลายใกล้จะขึ้นมหาลัยนั้นน่ะถึงจะมีพิมพ์ดีดไฟฟ้าเครื่องแรกก่อนหน้านี้ใช้อีพิมพ์แป๊กแป๊กแป๊กที่เป็นหมึกแล้วก็ต้องแบบปัดแค่แล้วก็พอหมึกหมดก็ต้องเปิดเครื่องเปลี่ยนหมึกอะนึกออกปะ เออ ตอนนั้นใช้แบบนั้นแต่ว่าเขียนด้วยสมุดหมายความว่าเอาปากกากระดาษเขียนลงไปในสมุดก่อนแล้วพอมันโอเคมันใช้ได้แล้วถึงพิมพ์แล้วถึงเอาที่พิมพ์มาไปส่งบก.แต่ว่าเอ่อเก็บตังค์เก็บตังค์จำไม่ได้ว่าเก็บยังไงแล้วซื้อแต่จำได้ว่าซื้อพิมพ์ดีดของ Brother ครั้งแรกในชีวิตอะประมาณม หกนะคะ เขียนมาตั้งแต่ม สี่นะ ทีนี้เอาแล้วครูเล่าทำไมวะเนี่ยครูเล่าเพื่ออะไรวะเนี่ยครูจะบอกว่า เอ่อสรุปเลยแล้วกันนะคะว่าเรื่องเนี้ยจริงๆแล้วเพื่อนเราที่เรียนในคลาสเอ่อเอ่อเขียนเรื่องผีท่านเนี้ยเป็นคนบอกครูว่าให้ครูเอามาเล่าเพราะว่าเขาอยากที่จะแบ่งปันอยากแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆว่า ควรจะเขียนพล็อตซะก่อนไม่งั้นอีขากลับมาแก้มันเงงหรือถ้าคุณไม่เขียนพล็อตดีเอ่อเอ่อว่ายังไงอ่ะด้นสดคุณเรียกตัวเองเป็นสายด้นสดเงี้ยคุณวางทิศทางซะหน่อยคุณอย่าลืมว่าคุณจะไปทางไหนวางทิศทางซะหน่อยแล้วค่อยเขียนเวลามันจะได้แบบว่าไปยาวๆปืดปืดปืดแล้วมันเร็วไม่งั้นกลับมาแก้มันไม่ใช่แค่ช้ามันปวดหัวมันวิงเวียนแบบมึนมึนเลยแหละคุณเนยในส่วนของ เอ่อการสร้างพล็อตนะคุณดูได้ในซีรีส์การสร้างพล็อตแล้วก็ถ้าหากว่าใครบอกว่าฉันสายด้นสดฉันไม่ชอบวางพล็อต ครูสอนวิธีการวางทิศทางของเรื่องเอาไว้แบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยให้คุณเป็นจุดๆเลยว่าคุณต้องเดินทางยังไงให้เกิดพล็อตขึ้นมานะคะ อันนี้เนี่ยคุณติดตามได้ในหนังสือเขียนนิยายฉบับตั้งไข่ไม่มีพื้นฐานก็ปั้นเล่มได้ค่ะวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะไปแล้วบ๊ายบายโชคดีมีชัยทุกคนเลยนะคะไปแล้วค่ะ